งามไปเลยนะตรงนี้ก็มาลุ้นกันมันจะเข้าหรือเปล่าเอาโอเคเข้ามาตรงนี้ครับผมที่ทองมาหนึ่งเส้นนะครับผมได้มาอีก สี่พัน บาทโอ้โหแค่ทองเส้นเดียวก็ถือว่ารู้เรื่องแล้วนะถือว่ารู้เรื่องแล้วนะเอ้าแล้วมาอีกเส้นหนึ่งติดต่อกันแบบนี้ก็สวยงามสิครับผมโอเคครับผมสวยงามแบบนี้ครับได้ทองไปหนึ่งเส้นสี่พันบาทถ้วนๆนะครับผมแล้วเป็น big win มาแบบนี้แล้วเพื่อนครับผมดูกำไรตรงนี้พุ่งไปที่หนึ่งหมื่นแล้วครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ โยโยโย่ ครับต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยังอยู่กับผมนะฮะเฮียไหมเช่นเคยเลยนะครับผมนี่กลับมาอยู่เกม Fortune Tiger นะฮะเพื่อนนะอ่าโอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเกม Fortune Tiger นะฮะแวะเวียนกันเข้ามาเล่นกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้อยู่ในช่วงเวลานะครับผมห้าทุ่มห้าสิบนาทีนะครับผมที่ผมเข้าเกมมานะครับผมอ่ะมาสำหรับวันนี้นะครับผมเกม Fortune Tiger นะครับผมก็ทุนหลักพันนะเพื่อนนะอ่าอันนี้ทุนประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะเพื่อนนะก็สูตรแรกนะครับผมกด auto สิบครั้งนะฮะเปิดโบไปด้วยนะครับผมอ่าสิบไม้แรกใช้ไม้น้อยที่สุดหรือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงินทุนนะครับผมนะอ่ะอันนี้ผมจะเริ่มต้นเปิดที่ไม้ละสิบบาทนะเพื่อนนะไม้สิบบาทไปก่อนนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็ขยับมาที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินทุนนะครับผมในการปั่นเล่นของเกมเอ่อ Fortune Tiger หรือเกมเสือค่าย พี จี ของเรานั่นเองนะครับเพื่อนนะอ่าโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมก็อยู่นี่นะครับผม ไปที่ไม้ละแปดสิบนะครับผมก็เหมือนที่ผมบอกไปตอนแรก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินทุนนะครับผม สี่พัน ก็อยู่มานี่นะครับผม แปดสิบ ร้อยกำลังดีนะเพื่อนนะอ่ะโอเคครับผมก็กดไปเรื่อยๆ auto สิบครั้งเหมือนเดิมนะครับเปิดโบไปด้วยก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะเพื่อนนะเพื่อนดูเป็นวิทยาทานกันแล้วกันนะครับผมนะอ่ะโอเคตอนนี้ก็ไปต่อยาวครับผมอยู่ที่ไม้แปดสิบกันไปยาวๆนะเพื่อนนะช่วงนี้นะครับผมสำหรับเกมเสือนะครับผมโอ้โห ก็เลือกช่วงเวลาเล่นกันดีๆนะครับผมทุนก็ค่อนข้างที่เยอะนิดหนึ่งนะครับผมในการปั่นนะครับผมอันนี้แนะนำจากใจ จากใจนักเลงเก่านะครับผมนะอ่ะสำหรับเกมเสือวันนี้นะครับก็เริ่มต้นที่ สี่พัน กำลังดีนะเพื่อนๆนะถ้าอยากได้ทุนเยอะก็ เอ่อถ้าอยากได้กำไรเยอะก็แนะนำให้ใช้ทุนหลักพันขึ้นนะครับผม สองพัน กำลังดีนะเพื่อนๆนะแต่ถ้าอยากให้ดีก็เท่าๆผมแบบนี้ก็ยังดีนะผม สี่พัน นะเพื่อนๆนะอ่ะเริ่มต้นกดที่เท่านี้เลยนะครับผมแปด แปดสิบหรือน้อยกว่านี้ก็ได้เป็นไปไม้ร้อยเลยก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่นะครับผม ก็เหมือนเดิม auto สิบครั้งหรือจะเป็นสามสิบครั้งก็ได้นะครับผมแนะนำเปิดโบนด้วยนะจ๊ะโอเคมาตอนนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับผมว่า จะไปถึงไหนกันนะครับผมสำหรับช่วงนี้ ก็เกมเสือนะฮะช่วงเวลาที่ผมเล่นนะฮะส่วนส่วนใหญ่จะเป็นห้าทุ่มหลังจากห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมช่วงตอนกลางวันอันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์เลยนะครับผมก็บางวันผมชอบไปเล่นเกมอื่นมากกว่านะครับผมไม่ค่อยหยอดเกมอื่นดูนะครับผมนะแล้วแต่นะครับผม ถามว่าผมเล่นทุกวันเอ้ยเล่นทั้งวันไหมก็ไม่ไม่ทั้งวันนะครับผมอันนี้ผมจะเลือกช่วงเวลาเล่นในช่วงเวลาที่เหมาะสมเหมาะสมนะครับผมแล้วก็เอ่อเกมด้วยนะครับผมในช่วงเวลาที่จะกดนะครับโอเค ตามนั้นนะครับเพื่อนๆนะอ่ะตรงนี้ก็ ช่วงช่วงนี้ก็ไม้แปดสิบผมก็วัวเหงาไปเลยอ่ะนี่ไม่เหงาแล้วครับผมได้อั่งเปามานะครับผมไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็มาลุ้นกันขออีกสองตัวเท่านั้นอีกสองตัวเท่านั้นมาหรือเปล่าโอ้โห นึกว่าจะมาเอาอีกหนึ่งตัวแม่ไม่มาอ่ะไม่เป็นไรครับผมถือว่าโอเคได้มาห้าร้อยนะแล้วก็ กดเบ้าไปหลายทีเหมือนกันนะครับผมก็อยากจะให้มันแบบ เออยังไงให้มันเข้าเยอะกว่านี้นะจะได้คุ้มจากที่กดว่าวไปนะอ่ะไม่เป็นไรดอกนี้ได้ทองมาหนึ่งเส้นครับผม นะอ่ะทองหนึ่งเส้นคุ้มเลยไหมหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยกับอีกยี่สิบแปดบาทนะครับผมก็มาดูกันโอ้โหคุ้มอยู่เออตอนนี้กำไรได้ขึ้นมา สี่พันแปดร้อย เออแบบนี้ก็ถือโอเคครับผมนะเอามาโอเคโอเคไปตรงนี้เราเหลืออีกห้าทียังไงกับออโต้ครั้งนี้เอาโอเคทองไปหนึ่งเส้นครับผม ได้ทองมาหนึ่งเส้นก็ถือว่าโอเคนะกำไรก้าวกระโดดขึ้นมาเลยนะครับผมได้มาหนึ่งพันหกร้อยบาทนะฮะโอเค เอามาดอกนี้ ยังไง มาอีกหนึ่งที กำไรในห้าพันอยู่นะนะมันจะเป็นยังไงนะอ่ะขึ้นมา ห้าพัน นะขยี้นะ ห้าพันแปดร้อย นะขยี้ไปสักไม้สองร้อยเลยแล้วกันนะเพื่อนนะหลังจากที่หมุนไปค่อนข้างที่หลายทีนะดูชงดูเชิงมาแบบว่า กดว่าวไปหลายทีแล้วอ่ะตรงนี้แหละต้องเป็น ตอนของผมบ้างแหละนะฮะผมเมื่อกี้ก็ค่อนข้างที่จะปั่นไปค่อนข้างที่จะเกือบร้อยไม้อยู่นะนะฮะก็ ทำทำกำไรได้อยู่นะพันกว่าบาทนะผมก็ดันขึ้นมาเลยนะเพื่อนๆนะสองร้อยไปเลยนะงามงามไปเลยนะตรงนี้ก็มาลุ้นกันมันจะเข้าหรือเปล่าเอาโอเคเข้ามาตรงนี้ครับผมที่ทองมาหนึ่งเส้นนะครับผมได้มาอีก สี่พัน บาทโอ้โหแค่ทองเส้นเดียวก็ถือว่ารู้เรื่องแล้วนะถือว่ารู้เรื่องแล้วนะเอ้าแล้วมาอีกเส้นหนึ่งติดต่อกันแบบนี้ก็สวยงามสิครับผมโอเคครับผมสวยงามแบบนี้ครับได้ทองไปหนึ่งเส้นสี่พันบาททวนๆนะครับผมแล้วเป็น big win มาแบบนี้แล้วเพื่อนครับผมดูกำไรตรงนี้พุ่งไปที่หนึ่งหมื่นแล้วครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมโอ้โหเหลือจะเชื่อเลยจริงๆนะฮะเอาดิครับผมแล้วตรงนี้ยังไงมาต่อไหมไม่มานะครับผมแล้วตรงนี้เพื่อนดูอีกแป๊บเดียวขึ้นหมื่นนะครับผมโอ้โหเอาไปว่าวันนี้พอหอมปากหอมคอนะเออไปต่อดีไหมไม่ไปดีกว่านะผมพอหอมปากหอมคอเอาแบบพอแค่นี้ดีกว่าได้ปุ๊บจบเลยนะดูจากทรงนี้ผมว่าแตะหมื่นแค่นี้มันน่าจะไม่ไม่ไปต่อแล้วผมจบแค่นี้พอนะฮะเอาเป็นว่าตั้งอุ้ยจริงๆผมว่าก็จะมา ทุน สี่พัน นะสัก แปดพัน ก็พอเลิกแล้วนะอันนี้ก็กระโดดขึ้นมาถึงหมื่นก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเพื่อนนะอันนี้แบบพอมาแบบชิวๆนะเพื่อนนะโอเคเล่นแบบว่าขำๆกันนะครับผมกำไรมาหมื่นกว่าบาทนะโอเคนะผมก็วันนี้ก็พอแค่นี้ดีกว่าจบแค่นี้ได้แล้วเลิกนะต่อวันหลังดีกว่านะครับผมสำหรับเกมเสือนะเพื่อนเพื่อนพวกไหนที่ชอบเกมเสือก็ตามมาได้เลยนะครับผมที่คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนคนไหนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ